Love ของเรา
นะคะ
อ่ามีแฟนคลับด้วยนะคะคุณ
อ่ามีแฟนคลับด้วยนะคะจากคณะอะไรอ๋อ
คณะอะไรคะ
สาวๆคณะบริหารธุรกิจอยู่ไหนคะ
อ่า
อ่าก็เป็นกำลังใจเลยทีเดียวนะคะคุณ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
เห็นไหมคะถ้าพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วค่ะขอเชิญพบกับ วง
On the Rock On the Love
On the Love กับคุณค่ะเมื่อพร้อมแล้วนะคะขอเชิญพบกับ
อะไรคะคุณนะคะเดี๋ยวฉันส่งก็ได้
เอออ่าอ่าอ่า
อ่ะ พบกับเวที On On the Love นะคะจากวงจงเพราะแล้วก็เวที On the Rock จากไซไฟอินเดียมค่ะ
ค่ะ
One two three four One two three four One two three four Check check One two three four One two three four One two three four เศร้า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  check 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 สวัสดีครับเพื่อนๆชาวมอชอทุกคนครับผม วันนี้พวกเราวงจงเพาะจากคณะบริหารธุรกิจครับผม ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว ก่อนอื่นเลยก็ต้องแนะนำสมาชิกในวงกันก่อนครับผม ปอครับผมมือกีตาร์ของเรา บูมครับมือเบส น้ำหน้าครับมือคีย์บอร์ด อัพครับมือกลองเรา แล้วผมอัพครับตำแหน่งร้องนำสวัสดีครับ ชูมือขึ้นพร้อมกันเร็ว รู้ดีเธอใจร้ายเธอก็ไม่ไหวจะยอมรับ รู้ดีเธอน่ะผิดสัญญา เธอก็รักเธอไม่รู้ทำไม เพียงสบตาเธอ ใจดวงดาว ลอยมา หัวใจ เรื่องสุดเศร้าก็เสียใจหัวใจที่มันงมงายแต่ ไม่เคย ก็ยอมเจ็บช้ำมาต่อไปหัวใจถูกกำเนิดไฟเฝ้าคอยทำลายตัว รู้ดีว่าต้องพอแล้วแต่ก็ไม่เคยทำอย่างนั้น เหมือนเธอไม่เคยสำคัญ สิ่งเธอทุกทีก็ลงทางไป เพียงสบตาเธอ ใจดวงงาม ลอยไป หัวใจ เพื่อต้องสงสารประสาทใจหัวใจที่มันงมงายแต่ที่ไม่เคย ก็ยอมเจ็บช้ำมาต่อไปหัวใจถูกกำเนิดไฟเฝ้าคอยทำลายตัว พร้อมๆกันเลย สบตาเธอ ใจดวงงาม ลอยไป เพียงสบตากัน วันเวลาย้อนคืนมา เมื่อเราสุขสันต์ประสาทใจหัวใจที่มันงมงาย ก็ยอมเจ็บช้ำมาต่อไปหัวใจถูกกำเนิดใจเฝ้าคอย หัวใจ เมื่อเราสุขสันต์ ที่มันงมงายแต่ที่ไม่เคย ก็ยอม ถูกกำเนิดใจเฝ้าคอยทำลายตัว ขอเสียงคนยังไม่มีแฟนหน่อยเร็ว วันนี้ไม่ได้แฟนไม่กลับบ้านนะวันนี้ สายตา ที่แนบมาหวานจนเกินจะทานไหวหวานจนเธอจะบอกได้ หอยยิ้ม ที่ยิ้มมาหวานจนเกินจะทานไหวหวานจนสั่นไม่ทันใจจึงเกิดกับเธอ ข้างในหัวใจ เลยอยากจะถามให้เข้าใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสวยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานหวานคอยยิ้มหวานหวาน ที่คนหวานหวานแบบเจ้าเป็นหวานใจ เสียงปาก ที่เอ่ยมาหวานจนเกินจะทานไหวหวานจนสั่นไม่ทันการ ใบหน้าที่เลี้ยวมาหวานจนทำให้หวั่นไหวหวานจนเกินจะทานใจจึงเกิดกับเธอ ข้างในหัวใจ และอยากจะ พร้อมๆกันแล้ว มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานคอยยิ้มหวาน แต่คนหวานหวานแบบเจ้ามันเป็นหวานใจ ตอนนี้ช่วยกันร้องดังๆนะครับผม สิ่งเกิดกับเธอ ข้างในหัวใจ และอยากจะถาม ให้เข้าใจ มีแฟนแล้วหรือยังหากว่ายังอยากจะขอให้เจ้าสอยพิจารณาคนคนนี้เข้าไปอยู่ในหัวใจ สายตาหวานคอยยิ้มหวานหวาน คนหวานหวานแบบเจ้ามันเป็นหวานใจ ที่คนหวานหวานแบบนี้มาเคียงข้างกัน อยากได้คนหวานหวานแบบเจ้ามาเป็นหวานใจ อยากได้คนหวานหวานแบบนี้มาเคียงข้างกัน